ที่นี่แม่กลองเมืองเล็กๆที่มีชีวิตชีวา
ไปแล้วครับรถไฟ
ผู้คนมากมายหลั่งไหลมาสัมผัสเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใคร
โอ้ยอะไรกัน พอถึงสถานีรถไฟแม่กลองแล้วเดินเข้ามาให้สุดเลย ไปดูปลากุเลาลงกระทะแล้วครับปลากุเลาโอ้โห น่ากินมาก
ทอดหมึกเสร็จน้ำมันเราจะทิ้งเลยครับแล้วเราก็จะไม่เอามาทอดอีกแล้วคือทิ้งเลยครับ
เนี่ยแบบนี้เลยเอาไว้ใส่ส้มตำโอ้ตรงนี้เขายืนมุงอะไรกันเนี่ย หมดแล้ว แหม
สตรีทฟู้ดที่คุณห้ามพลาด และนี่คือแม่กลองเมืองเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ด้วยความทรงจำ
น้าตึง
วันนี้น้าตึงมาอยู่ที่ตลาดแม่กลองนะครับ หรือตรงนี้เขาเรียกว่าตลาดเทศบาลนะฮะ วันนี้จะพามาเดินเที่ยวตลาดกัน ไปครับ เดี๋ยวเราไปหาของอร่อยๆกินกันครับ
เป็นเรื่องง่ายได้ที่จะได้กินของอร่อยออกเดินทางบ่อยๆไปตามรอยลายแทงของดีๆบางอย่างก็ไม่ต้องแพงยังมีแรงไปทุกแห่งเพราะอยากกิน ตา สว่างแค่ได้กลิ่น ช้อนไม่ว่างเพราะความฟิน
น้าตึงอยากกินทอดมันใบอินทรีย์ ปลาอินทรีนี่ถุงเท่าไหร่อะครับ
80 บาท 2 ห่อ 150อะเนาะ
กินไม่ทัน
ออกนะ
ไม่หมดแช่เย็นได้ไหมอะ
ได้ค่ะ
แช่ธรรมดาแช่ฟรีซอะครับ
5 วัน 2 วันฉันได้ฟิตเหรอ
ไอ้กั้งแกะนี่เท่าไหร่อะครับ
100เดียวเนาะ
นี่ไข่ปลากิว เวลาปรุงก็ไปทำยังไงอะครับ
แกงส้มไงต้มก่อน
อ๋อไปต้มก่อนใช่ไหมแล้ววิธีล้างต้องล้างยังไงบ้างไหมฮะ
ไม่ต้องทำอะไรเลยต้มได้เลย
ต้มนานไหมกว่าจะสุก
10 นาที
10 นาที
10 นาทีนี่กำลังอร่อย
อันนี้ 80 บาท
ใช่ค่ะ โอเค
ขอบคุณนะครับ
ค่ะค่ะ
ได้ ทอดมันปลาอินทรีมาครึ่งโล80 บาท
แล้วเห็นไหม
เอากลับมาทอดกินที่บ้านพบว่าทอดมันก็อร่อยใช้ได้เลยนะครับรสชาติพอดีเป๊ะเนื้อหนึบหนับไม่ร่วนแนะนำเลยครับร้านนี้ จากร้านทอดมันปลาอินทรีร้านต่อไปที่น้าตึงจะแนะนำก็คือร้านป้าแป้นปลาทอดเขาขายปลาทอดแดดเดียวอยู่ที่หน้าตลาดเลยนะครับเขาจะเปิดขายตั้งแต่ช่วงประมาณบ่ายๆครับปลาทอดของป้าแป้นสดใหม่ทำเองทั้งหมด
อันดับต่อไปไปดูปลากุเลาลงกระทะแล้วครับปลากุเลา เป็นไซส์กลางหรือเปล่าอันนี้ฮะ
อันนี้ไซส์เล็ก
ไซส์เล็กเหรอ
โอ้ไซส์ใหญ่
โอ้นี่ปลาดักมาแล้วสวยเลยน่ากินมาก อันนี้เขาเรียกปลาอะไรนะครับ
ไส้ตันครับ
อ๋อนี่เป็นปลาไส้ตันนะ นี่มาใหม่ๆเดี๋ยวจะให้ดูในกระทะนะครับ ส่วนในกระทะตอนนี้เป็นปลาอะไรครับ
ปลาเก๋า
เป็นปลาเก๋านะครับ โอ้โห น่ากินมาก ปลาเก๋าเนื้อขาวๆฟูๆเลยนะครับ
เยอะ
ได้ที่ยังครับอันนี้
ไม่กรอบ
ทอดได้ที่ยังครับ
ได้แล้วใกล้แล้วแป๊บนึง
ป้าแป้นปลาทอดแดดเดียวเขาทอดขายอยู่หน้าตลาดสดเทศบาลหรือเรียกกันง่ายๆว่าตลาดแม่กลอง จะเริ่มทอดขายกันตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงนะครับ ร้านหาไม่ยากหน้าทางเข้าตลาดเลยครับ
ปลาแต่ละอย่างนี่ texture หรือสัมผัสเขาแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ถ้าปลาเก๋าปลาดัก ปลาอินทรีนี่เราจะปรุงรสด้วยน้ำปลา
อันนี้จะนุ่มๆอีกเดียวเหนียวๆหน่อย
อ๋อ ปลาเก๋านี่จะออกยังไงฮะ
เนื้อมันจะนุ่มๆฟูๆหน่อย
ปรุงรสด้วยน้ำปลาก็จะมีความเค็มในตัว
ใช่ใช้น้ำปลา ใช่เพราะว่าน้ำปลามันจะไม่เค็มมาก ถ้าเป็นปลากุเลาเราจะแช่น้ำเกลือ
เราจะเค็มหน่อย
เพราะว่าปลามันมีหนังมันน้ำเกลือมันจะซึมได้ช้า
ปลากุเลานี่ อันนี้จะออกนุ่มหน่อยใช่ไหมปลาเก๋าแล้วปลาดักเนื้อจะออกแบบ
ใช่ครับผมปลาเก๋าเนื้อนุ่ม ปลาดักเนื้อจะออกหวานมันครับ
หวานมันหางนี่เคี้ยวได้เลยนี่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วไอ้กุเลาเนี่ยฮะ
กุเลาก็เนื้อนุ่มครับเนื้อนุ่มไม่เท่าปลาเก๋า
แล้วก็ตรง
ปลาไส้ตันนั้นจะกรอบๆนิดๆกรอบนอกนุ่มใน
กินเล่นนี่เพลินเลยนะฮะ
ใช่
แล้วราคาก็จะเป็นลักษณะชั่งกิโลขายใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมทุกอย่างทอดแล้วขีดละ40 บาท
ทุกอย่างราคาเดียวกันหมดเลยเหรอ
ใช่ครับขีดละ40มีปลาหมึกอย่างเดียวที่ขีดละ80
มีไหมวันนี้ปลาหมึกมีไหม ป้าแป้นเขาบอกว่าปลาหมึกเนี่ยจะต้องทอดล็อตหลังสุดเพราะว่าน้ำมันมันจะดำ
ใช่ ทอดหมึกเสร็จน้ำมันเราจะทิ้งเลยครับแล้วเราก็จะไม่เอามาทอดอีกแล้วคือทิ้งเลยครับ
คิวแรกนี่ก็จะเป็นปลาไอ้นี่ก่อนเลยปลาไส้ตันเนี่ย
ไส้ตัน ใช่เปลี่ยนทุกรอบครับผมรอบสุดท้ายคือที่หมึกพอทอดหมึกน้ำมันแล้วก็จะเททิ้งแหละ
นี่เป็นปลาหมึกนะครับปลาหมึกนี่ทีเด็ดเลยนะพลาดไม่ได้
ร้านป้าแป้นก็ใส่ใจเรื่องน้ำมันที่ใช้ทอดด้วยนะครับพอน้ำมันเริ่มดำก็เปลี่ยนทันทีครับไม่มีการนำมาวนใช้ซ้ำฉะนั้นสบายใจได้ครับนอกจากปลาหมึกที่แสนอร่อยแล้วเนี่ยมีอีกอย่างนึงก็คือหอยเชลล์แล้วก็ปลากระเบนถ้าใครแวะมาอยากให้ลองเมนูหอยเชลล์กับปลากระเบนดูด้วยนะครับวันนี้น้าตึ๋งมาไม่มีเสียดายมากเลย
ขยับมาร้านปลาเค็มนะครับถัดจากร้านป้าแป้นปลาทอดมาหน่อยที่ร้านจะขายปลาอินทรีอย่างเดียวเลยนะฮะ
ใช่ครับวิธีของอย่างเดียวเลยครับ
แล้วราคาขายนี่ขายยังไงมั่งอะครับ
ยกตัวกิโลละ530ครับก็คือมันจะมีหลายตัวเล็กตัวใหญ่มันก็คือขนาดมันจะไม่เท่ากัน อย่างตัวนี้ก็โล2อะไรอย่างเงี้ยครับก็ประมาณ620ประมาณนั้นครับ ส่วน
ยกตัวกันไปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ก็คือจะยกตัวผมก็จะหั่นแล้วแพ็คให้ครับ
ซื้อไปวิธีเก็บรักษายังไงครับเนี่ย
ก็เนี่ยแพ็คแบบนี้ใช่ไหมฮะใส่กล่องก็คือในกล่องก็จะเป็นแบบ แบบนี้ฮะ มันจะเป็นผมจะซีลสุญญากาศให้ทุกชิ้นแล้วก็จะใส่กล่องปิดฝาถึงบ้านพี่ก็ทั้งกล่องเนี่ยเข้าช่องฟิตไว้อยู่ที่12 เดือน
อยู่ได้
12 เดือน1ปีใช่ครับ
ปีหนึ่ง <laughs> อยู่ฟรีนะ
ก็ฟิตไว้เลยแล้วคือสมมติเราฟิตใช่ไหมแล้วออกอยากเอาไปทอดใช่ไหมเราก็สามารถเปิดกล่องอย่างเงี้ยฮะแล้วก็หยิบไปทอดทีละชิ้นได้เลย ส่วนวิธีการทอดอยู่ตรงนี้ วิธีการทอดแล้วก็จะมี
อ๋อมีคำแนะนำด้วย
ใช่มีทำการทอดแล้วก็จะมีเนี่ยครับเว็บไซต์สแกนเข้าไปก็จะมีวิดีโอสอนการทอดอยู่แล้วก็จะมีเนี่ยครับเป็นของแถมก็คือจะเป็นซอสผัดอเนกประสงค์เนี่ยพี่ ปลาเค็มอย่างเดียวมันอาจจะไม่พอพี่เอาไปผัดคะน้าปลาเค็มผัดผักอะไรเงี้ยสแกนมาจะมีวิธีการใช้อยู่นี่เลยครับ
โอ
ไปผัด้ผักผัดกะเพราผัดอะไรได้หมดเลย
ย เยี่ยมเลยเอาปรุงง่ายๆพื้นฐานเนี่ยอย่างเอาไปทอดนี่วิธีทอดทำไงครับ
ก็สมมตินี่คือกระทะนะพี่ใส่น้ำมันเนี่ยไม่ต้องเยอะมากครับไม่ต้องท่วมครับไม่ต้องเปลืองน้ำมันใช้น้ำมันรำข้าวดีสุดนะครับเปิดไฟกลางจนน้ำมันมันเดือดอะไอจนไอน้ำมันมันขึ้นนะไอน้ำมันมันขึ้นนะฮะเราก็เอาปลาที่ออกจากช่องฟิตนะครับ ลงไปทอดได้เลยจากนั้นก็ปรับจากไฟกลางเป็นไฟอ่อนจับเวลาสัก5 นาทีพอครบ5 นาทีใช่ไหมครับเราลองขยับดูถ้ามันขยับได้แสดงว่าเรากลับได้แล้วเราค่อยๆใช้ตะหลิวหรือใช้อะไรค่อยๆพลิก ครั้งเดียวพอเราทอดต่ออีก5 นาทีครับ
อ๋อ
ครบ10 นาทีคือปลาสุกพอดีเลยครับไม่จะไม่เละกับครั้งเดียวสำคัญคือใช้น้ำไฟอ่อนและก็น้ำมันร้อนก่อนใส่ลงไป ถ้าน้ำมันไม่ร้อนมันติดกระทะมันจะเละได้ครับ
แล้วถ้าจะมาอุดหนุนนี่หน้าตลาดเทศบาลชื่อร้านมีไหมครับ
ไม่มีครับแต่ว่าเนี่ยผมจะใส่ชื่อหอมทะเลครับในเพจเปิดดูในเพจได้เลยครับ ชื่อเพจหอมทะเลครับมีวางขายในเลมอนฟาร์มทั่วกรุงเทพนะครับ แล้วก็มีขายออนไลน์ด้วย
โอ้ยอดเยี่ยมเลยเดี๋ยวยังไงผมจะขึ้นรายละเอียดให้ทาง
ครับ ได้เลยครับขอบคุณครับ
หน้าจอ
ของฝากจากแม่กลองร้านถัดไปก็คือร้านวลีครับตามน้าตึงไปดูว่าเขาขายอะไรบ้าง
ครับมาตลาดแม่กลองก็อย่าลืมครับแวะมาด้านในนะเดินเข้ามาข้างในสุดจะเจอร้านก็ขายพวกของแห้งนะครับ จะเป็นพวกกุ้งแห้งปลาแห้งต่างๆนะฮะเป็นสินค้าคุณภาพดีราคาไม่แพงนะครับเนี่ยดูสินค้าเขามีหลากหลายนะครับลองแวะมาดูกันได้ครับแนะนำเลยนะตึงแนะนำ
ทั้งคนซื้อและคนขาย
ได้กุ้งแห้งฝอยมาครับ30 บาท เนี่ย
ขอบคุณค่ะดีใจที่
แบบนี้เลยเอาไว้ใส่ส้มตำ
ตอนนี้ลูกค้าเริ่มทานแล้วใช่ไหม
ได้มาแล้วครับของแห้งจากร้านวลีครับ จากในตลาด ก็เดินทะลุออกข้างหลังนะครับก็จะมาเจอทางรถไฟเดินเจอทางรถไฟเลี้ยวซ้ายแล้วก็จะมุ่งหน้าไปทางสถานีรถไฟแม่กลองนะครับ ตรงนี้แหละที่เขาเรียกกันว่าตลาดร่มหุบเขาก็จะกางร่มกันไว้อย่างเงี้ยแล้วเวลารถไฟมาเนี่ย มาเงี้ยรถไฟวิ่งไม่ได้แน่นอนเขาก็จะเก็บร่มนะครับ
เป็นเรื่องง่ายได้ที่จะได้กินของอร่อยออกเดินทาง บ่อยๆไปตามรอยลายแทงของดีๆบางอย่างก็
เดี๋ยวนี้ตามข้างทางรถไฟเขาก็จะกลายเป็นร้านขายของพวก souvenir ของที่ระลึกกันหมดแล้ว แต่ก่อนเนี่ยจะขายพวก ของแห้งของสดนะครับเป็นตลาดสดขายกุ้งหอยปูปลากลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้ขายพวกของที่ระลึกกันไปหมดแล้วกางเกงช้างขนมของฝาก โอ้ยต่างชาติเยอะมากเลย เนี่ยดูสิมะพร้าว ลูกละ50ไซส์เล็กหน่อยก็40 บาท
Small big.
Ah, small and big. Buy a big, small and big. One.
ว้าว very fresh.
Thank you.
โหตรงนี้เขายืนมุงอะไรกันเนี่ย เต็มเลยอ่ะ โอ้อันนี้เป็นเครื่องต้มยำนะครับ ไม่แพงด้วย20 บาทเอง เผื่อต่างชาติอยากจะซื้อกลับไปต้มกินเองนะฮะ ว้าว โอ้ยตรงนี้เป็นเหมือนคาเฟ่เล็กๆนะครับ ว้าวน่านั่งเลย ลูกค้าเต็มเลยข้างในก็ติดแอร์เย็นสบายนะครับ
Welcome Coffee Smoothie Thai tea Ice Coffee Hot Coffee Welcome.
สวัสดีครับ โอ้ยมีสะเดาขายด้วย ทะลุออกมาตรงสถานีรถไฟแม่กลองนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาดูบรรยากาศการหุบร่มกางร่มขณะที่รถไฟกำลังวิ่งเข้าเทียบชานชาลาก็เช็คเวลากันสักก่อนว่าในแต่ละวันรถไฟเขาวิ่งเข้าวิ่งออกช่วงเวลาไหนบ้างที่น้าตึงขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนี่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ
ลงล่าเลยครับเร็ว
ดูสิ รถไฟมานักท่องเที่ยวลุมถ่ายรูปกันแน่นขนาดเลย โอ้ยอะไรกัน ไปแล้วครับรถไฟ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ
รถไฟพอวิ่งเข้ามาสถานีแล้วก็จะจอดรอสักพักหนึ่งนะก่อนที่จะวิ่งย้อนกลับออกไปทางเดิมพอรถไฟออกไปแล้วนักท่องเที่ยวก็สลายตัวครับน้าตึงก็เลยเดินเข้าไปข้างในจนสุดทางรถไฟก็จะไปเจอกับแม่น้ำแม่กลองซึ่งซ้ายมือเนี่ยจะมีบ้านเก่าแก่โบราณอยู่หลังหนึ่ง เขาดัดแปลงทำเป็นคาเฟ่ขายเครื่องดื่มเย็นๆไปครับเราไปนั่งพักผ่อนจิบเครื่องดื่มเย็นๆที่ร้านนี้กันครับสุธา คาเฟ่
ใครเคยมามั่งไหมเนี่ยสุธาคาเฟ่ครับ ยังไม่เคยลองแวะมานะครับพอถึงสถานีรถไฟแม่กลองแล้วเดินเข้ามาให้สุดเลย จากหน้าสถานีรถไฟแม่กลองระหว่างนี้ไป หาข้าวกินก่อนดีกว่า กินบะหมี่แล้วกันครับ เจ้าดังเลยก๋องเมงจั้น มาแล้วครับ สั่งมา2อย่างเป็นบะหมี่เกี๊ยวแห้งบะหมี่เกี๊ยวน้ำป่ะเดี๋ยวเราบรรเลงกันเลย อันนี้ดูเส้นบะหมี่เขาสิ
โดนเนี่ยโดน
นี่เกี๊ยวเขา
ถึงรถจริงๆเลย
ร้านบะหมี่เกี๊ยวก๋องเมงจั้นเป็นร้านเก่าแก่ชื่อดังมาหลายสิบปี ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวแม่กลองก็ต้องแวะมาชิมกันให้ได้นะครับ ร้านเขาอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟแม่กลอง ทั้งบะหมี่ทั้งเกี๊ยวและน้ำซุปของเขาถึงรสจริงๆ
โดนโดนโดนแม่งโดนเลยถึงรถจริงๆเลย เป็นเรื่องง่ายได้ที่จะได้กินของอร่อยออกเดินทางบ่อยๆไปตามรอยลายแทงของดีๆบางอย่างก็ไม่ต้องแพงยังมีแรงไปทุกแห่งเพราะอยากกิน
ตลาดแม่กลองเราเนี่ยมีของกินเยอะนะครับ โดยเฉพาะพวกอาหารพื้นถิ่น ดั้งเดิมเนี่ยไม่ได้หรูหราอะไรแต่ว่ามีความเป็นเอกลักษณ์มีความเป็นพื้นถิ่นนะครับเจ้านี้ก็ขายมาดั้งเดิมแล้ว
ระยอ กะหล่ำอย่างเดียวเหรอ โอ้โห
อันนี้ฝีมือใครทำเนี่ยหนูทำป่ะ คุณยายเหรอแล้วคุณยายมานั่งขายมั่งไหมฮะ
โอนได้ไหมลูก
เท่าไหร่จ๊ะ
80 บาท อุ้ยกด
ของอร่อยอีกเจ้าหนึ่งก็คือร้านป้าละไมนะครับ ขายปลาอินทรีเค็ม ปลาอินทรีเค็มที่นี่หอมอร่อย
อินทรีหอมจ้า คือปลาตัดออกมาถ้าสีไม่แดงลูกค้าก็ไม่อยากได้
คือปลาเค็มที่ดีนี่ต้องลักษณะยังไงครับ
แบบนี้เลยค่ะ
ใช่ไหมฮะ
เนื้อนิ่ม
ใช่ครับ
ปลาใหม่
เพราะว่าเขาใช้ปลาสดดองอะค่ะพี่
เขาดองกลางทะเลไม่ได้ดองในฝั่ง
และที่สำคัญเค็มน้อยค่ะ
อ๋อคือถ้าปลาที่ดีคือเนื้อควรจะนิ่ม
เนื้อต้องนิ่มค่ะพี่
จำไว้เลยนะฮะเวลาเราไปซื้อ
แล้ววิธีเก็บเราก็ต้องเข้าช่องฟิตแข็งไว้
ปลาอินทรีหอมป้าละไม หมายเลขโทรศัพท์นี่เลยครับ เที่ยวตลาดแม่กลองวันนี้ได้ของมาเพียบเลยเต็มมือเลย ไม่รู้อะไรมั่ง เยอะแยะเลย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่นะครับ ของกินเขาเยอะดีหลากหลายเป็นอาหารพื้นถิ่นก็เยอะนะครับ ท่านสามารถเดินทางมาได้โดยทั้งรถยนต์ส่วนตัวแล้วก็รถสาธารณะนะครับ สำหรับคลิปนี้นะตึงลาไปด้วยบรรยากาศของ เมืองแม่กลองจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามในทุกช่องทางของน้าตึงให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้สวัสดี bye bye ทุกท่านครับไปแล้วครับ
เป็นเรื่องง่ายได้ที่จะได้กินของอร่อยออกเดินทางบ่อยๆไปตามรอยหลายแทงของดีๆบางอย่างก็ไม่ต้องแพงยังมีแรงไปทุกแห่งเพราะอยากกิน
ฮัลโหล อ้าวหม ดแล้ว แหม
ตาสว่างแค่ได้กลิ่น ช้อนไม่ว่างเพราะความฟิน โอ้โอ้ yeah โดนโดนโดนเนี่ยโดนเลย ถึงรถจริงๆเลย โดนโดนโดนเนี่ยโดนเลย